สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HK Auto Review แหล่งรวมรีวิวรถยนต์ที่ครบเครื่องที่สุดในประเทศไทย สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้คุณทุกสัปดาห์ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถกระบะที่หลายคนรอคอยกันอย่าง 2025 Caterpillar Pickup รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้เอง Caterpillar เป็นชื่อที่คนส่วนใหญ่คุ้นหูกับแบรนด์เครื่องจักรก่อสร้างระดับโลก แต่ในปี 2025 นี้พวกเขาได้ก้าวเข้าสู่วงการยานยนต์อย่างเต็มตัวกับการเปิดตัวกระบะรุ่นแรกที่เน้นความแกร่งและสมรรถนะที่เหนือชั้น รถกระบะ 2025 Caterpillar Pickup ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และการใช้งานส่วนตัว ด้วยดีไซน์ที่ดุดันบึกบึนและแตกต่างจากกระบะทั่วไปอย่างชัดเจน ในเรื่องของขุมพลัง 2025 Caterpillar Pickup มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ขนาด 3.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ 310 แรงม้าแรงบิดมหาศาลถึง 800 นิวตันเมตร ทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่พัฒนามาเป็นพิเศษเพื่อรองรับแรงบิดมหาศาล พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time AWD ที่มาพร้อมโหมดการขับขี่ถึง 5 โหมด ไม่ว่าจะเป็นโหมดถนนเรียบ โหมดลุยโคลน โหมดหิน โหมดทราย และโหมดลากจูง การออกแบบภายนอกของ Caterpillar Pickup เน้นเส้นสายที่แข็งแรงกระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์ออฟโรด ไฟหน้า LED ดีไซน์เหลี่ยมพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วพร้อมยาง All Terrain ที่ติดตั้งมาให้จากโรงงาน บันไดข้างตัวรถเป็นเหล็กหนาเสริมความแข็งแรง กันชนหน้าหลังแบบเหล็กพร้อมจุดติดตั้งวินและตะขอลากจูงที่พร้อมใช้งานจริงทันที ในห้องโดยสาร 2025 Caterpillar Pickup ยังคงกลิ่นอายความดิบของแบรนด์แต่ก็แฝงไปด้วยความทันสมัย เบาะนั่งหุ้มหนังเกรดพรีเมียมทนต่อการขูดขีด แผงคอนโซลหน้าตกแต่งด้วยวัสดุอลูมิเนียมแท้ หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 12 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมลำโพงพรีเมียมจากแบรนด์ดัง ระบบปรับอากาศแยกอุณหภูมิซ้ายขวา และมีช่องชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟนทุกที่นั่ง เทคโนโลยีความปลอดภัยใน Caterpillar Pickup ก็จัดเต็มเช่นกันทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติแบบ 360 องศากล้องมองรอบคันความละเอียดสูงและถุงลมนิรภัยรอบคันถึง 8 ตำแหน่งทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารมั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือช่วงล่างที่ออกแบบมาใหม่ทั้งหมดโดยใช้เทคโนโลยีที่ได้แรงบันดาลใจมาจากรถบรรทุก Caterpillar ตัวจริงระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมโช้คอัพขนาดใหญ่ ส่วนด้านหลังเป็นแบบ multi-link พร้อมคอยล์สปริงทำให้สามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้ดีเยี่ยม ในขณะเดียวกันยังให้ความนุ่มนวลเมื่อขับขี่บนถนนปกติ สำหรับสเปคเพิ่มเติม Caterpillar Pickup มีให้เลือกทั้งรุ่นตัวถัง 2 ประตูและ 4 ประตูมีความยาวกระบะหลังให้เลือกหลายขนาด รองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมจากโรงงาน เช่นวินไฟฟ้าราวหลังคาชุดแต่งออฟโรดเต็มรูปแบบรวมถึงระบบกันสะเทือนแบบถุงลมที่สามารถปรับระดับความสูงได้อัตโนมัติ เพื่อการขับขี่ที่เหมาะสมกับทุกสภาพถนน ราคาคาดการณ์ของ 2025 Caterpillar Pickup ในประเทศไทยจะเริ่มต้นที่ประมาณ 2.5 ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจขยับขึ้นไปถึง 3.2 ล้านบาทสำหรับรุ่นสูงสุดพร้อมการรับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนานถึง 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร แล้วแต่ว่าอย่างไหนถึงก่อนถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับคนที่มองหากระบะที่มีความทนทานสูง และแตกต่างจากตลาดทั่วไป นอกจากเรื่องของสเปคและเทคโนโลยีแล้ว Caterpillar ยังให้ความสำคัญกับการบริการหลังการขายอย่างมาก โดยมีการเตรียมเครือข่ายศูนย์บริการทั่วประเทศ รวมถึงการฝึกอบรมช่างเทคนิคเฉพาะทางเพื่อรองรับการซ่อมบำรุงในอนาคต เรียกได้ว่าไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดา แต่เป็นการยกระดับมาตรฐานของกระบะเพื่อการใช้งานจริงจังในทุกมิติ สำหรับใครที่ชื่นชอบรถสไตล์ดุดัน พร้อมความแข็งแกร่งแบบไม่มีใครเหมือน 2025 Caterpillar Pickup คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ และนี่ก็คือรีวิวเบื้องต้นของเราเกี่ยวกับรถกระบะรุ่นนี้ หากคุณชอบเนื้อหาสไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามช่อง HK Auto Review ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่จะมาอีกมากมายขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ